ยี่สิบเหรียญครับเพื่อนยี่สิบเหรียญนะครับ เพื่อนๆสั่งกันมาทั้งหมด ยี่สิบ เหรียญนะครับ เหรียญอะไรนะครับ มาซูมกันเยอะๆเลยนะครับ ซูม สองจุดห้า เท่าเลยนะครับ เหรียญนะครับหนึ่งบาทตราแผ่นดินที่ไม่ตรงยอยักษ์แบบนี้นะครับ เพื่อนๆสั่งมา ยี่สิบ เหรียญนะครับ เหรียญละเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เหรียญละนะครับอ่าเหรียญละนะครับสิบ บาทนะครับ เพื่อนๆสั่งไปทั้งหมด สองร้อย บาทที่สำคัญคือโอนมาแล้วนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับพอเป็นเหรียญนะครับ ก็จะใส่ซองให้เพื่อนๆอย่างนี้ก่อนเนาะอ่ายี่สิบ เหรียญแบบนี้นะครับ ก็จะพับอย่างนี้ แล้วก็ใส่ซองแบบนี้นะครับ ปึ๊บแล้วก็ห่อแบบครึ่งหนึ่งแบบนี้เลยนะครับห่อแบบครึ่งหนึ่งแบบนี้แล้วก็ติดเทปกาวแบบนี้นะครับอ่าอย่างเงี้ยครับ โอกาสอ่าเขาเรียกว่าเหรียญร่วงไม่มี แล้วก็จะใส่ของลงรถอีกหนึ่งชั้นด้วยนะครับ มากันแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆที่เห็นคลิปก็สามารถนะครับ ที่ซื้อพูดผิดที่ซื้อก็สามารถนะครับถ่ายคลิปกลับมาให้ตีรีวิวได้นะครับตีก็จะรีวิวให้กับเพื่อนๆที่ร้านของนะครับนี่ก็คือเหรียญโบราณนะครับ ที่เพื่อนๆ สั่งกันเข้ามานะครับ ก็จะปิดแบบแน่นหนาแบบนี้เลยครับ สนใจนะครับเหรียญนะครับหนึ่งบาทตราแผ่นดินเหรียญละสิบบาทครับ